สวัสดีค่ะ ชื่อชนพิชาอุบลตลอดค่ะ ชื่อเบนอยู่ปี2บัญชีค่ะ
อืม
ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น คอนเกรสค่ะ
อืม
คอนเกรสของปีนี้เลยนะปีล่าสุด
อืม
ชอบที่สุดเลยเพราะว่า ได้ลองเป็นพี่ครั้งแรกแล้วก็มีรุ่นน้องแบบเยอะ ปีนี้รุ่นน้องเยอะก็เลยสนุกรู้สึกว่าอยากตื่นขึ้นมาคุมคัดแล้วก็ทาสีทุกวันแล้วก็ตอนวันจริงก็สนุกมาก
อือฮึ
อาจจะเป็นเรื่อง การทำงานการใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะ
อืม
เพราะว่าสมมติเวลาที่หนูไปที่ไหนที่แบบอย่างเช่นไปคณะอื่นหรือว่าทำงานร่วมกับคณะอื่นเราจะเห็นว่า
อืม
เราเป็นคนที่มีระบบมากๆในการวางแผนหรือว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทำให้เราแบบ คิดเยอะขึ้นแล้วก็มองภาพกว้างขึ้น
อืม
ปกติหนูจะเป็นคนทำอะไรเร็วเร็วคิดน้อยแล้วก็ทำขนาดนั้นแต่อันนี้มันทำให้หนูว่าเป็นระบบในการใช้ชีวิตรู้ว่าเราต้อง list รู้ว่าเราต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ทำให้หนูนิ่งขึ้น
อืม
เป็นคนที่ใจเย็น จริงๆจากที่หนูฟังเหตุผลของคนที่เข้าสมูมานะคะ เหตุผลเดียวเลยคืออยากมีเพื่อนอยากมีสังคมอยากลองทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าลองได้การเข้ามาสโมคือมันดีอ่ะมันดี <laughs> คือมันดีแหละแต่ว่าในข้อดีมันก็ มีข้อเสีย
อ่า
ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ ในเรื่องของเวลาเนาะถ้าสมมติว่าเราแบ่งเวลาได้ ไม่ดีอ่ะ มันก็กระทบในหลายๆด้านเหมือนกัน
อืม
จาก
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้กระทบขนาดนั้นหรอกแต่เราอะ ว่ามีความสนุกอะ
อืม
ความสนุกมันก็จะดึงเราให้แบบเอ้ยเราอยากเข้าไปอยู่ในความสนุกตลอดเวลาหรือว่าไม่ได้สนใจเรื่องตัวเองมากขนาดนั้นมันก็อาจจะทำให้แบบเรื่องการเรียนเรา
อืม
drop ลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า พูดว่าอยากได้เพื่อนอยากได้สังคมอยากได้ คือแบบว่าแนะนำให้เข้าเพราะว่า นอกจากได้สังคมแล้วได้สังคมที่ดีด้วยได้คนรอบข้างที่ทัศนคติดีแล้วก็โตสามารถให้คำแนะนำได้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่อง งานเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้ได้หมดแล้วก็มี connection ที่ดีอันนี้รับประกันได้เลยว่าดีดีทุกคน เพราะว่า มันเหมือนครอบครัวจริงๆที่แบบ เวลาผิดเวลาอะไรก็เตือนกันเวลาดีก็ชื่นชมทำให้เราแบบเอ้ยมีกำลังใจที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไปได้เรื่อยๆก็ที่จริงแนะนำให้ทุกคนเข้ามา น่าจะบอกว่าแบบ เลือกถูกแล้วอะที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ว่ามันทำส่งผลให้หนูน่าจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ในอนาคตแล้วก็
อืม
ดีมากแล้วที่พาตัวเองมาถึงจุดนั้นได้แล้วก็ ส่วนตัวหนูอะคงจะเสียใจอยู่ลึกๆก็อยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องเสียใจชีวิต ที่ใช้ผ่านมาว่ามันแบบอยากจะให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นอีกแล้วมันคงจะไม่มีอีกแล้วนะ
อืม อืม
ก็อยากให้ตัวเอง ไปต่อหรือ move on ไปเจอสังคมใหม่ๆก็อาจจะดีเหมือนกันก็ต้องอวยพรให้ตัวเองได้เจอสังคมที่คล้ายๆแบบนี้